สวัสดีค่ะ พบกับยอดมนุษย์นักจัดซื้อใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ ครบ สองโหลพอดีนะคะ ที่วันนี้เรามาเจอกันเนาะ วันนี้ก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ หลังจากยอนนี้ยอมรับว่าหายไปหลายสัปดาห์นะคะ เพราะว่าเรามีการเตรียมตัวอะไรหลายๆอย่างเนาะ ก็ไปฉีดวัคซีนไปอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วงนี้วิกฤตหลายๆอย่างเนาะ ก็เข้ามาถึงตัวพวกเรานะคะ แบบกระชั้นชิดไม่ตั้งตัวนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะ เอาหนังสือเล่มนี้มารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นแนวทางหรือว่าเป็นข้อคิดให้เพื่อนๆนะคะ ว่า อาจจะเป็นเหมือนเป็นสั้นๆแล้วกันเนาะ เป็นบรีฟให้ฟังแล้วกันว่าข้อคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้นะ เป็นยังไง แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากอ่านเนื้อหานะคะ ซึ่งจริงนำไปปฏิบัติได้นี้ก็จะสอนเป็น step step เลยนะคะ เอาไปทำยังไงเนี่ยก็ลองหากันมาอ่านได้ แต่วันนี้ที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็จะเป็นเอ่อเหมือนเป็น short short note แล้วกันเนาะว่าสิ่งที่ฉันได้ ได้มาเป็น bullet bullet เนี่ยจาก หนังสือเล่มนี้เป็นยังไง ก็เหมือนเดิมดิฉันก็จะชอบซื้อหนังสือสองเวอร์ชันนะคะ ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ มาเปรียบเทียบดู เพราะว่าบางทีการแปลของคนไทยเนาะ บางที wording อ่ะมันมันสละสลวยหรือว่าการใช้คำพูดมันจะไม่ได้ตรงในทีเดียวนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นการทำเนื้อหาหรือว่าทำข้อความนะคะ ประโยคให้สละสลวย ตรงนี้ก็เลยเอามาเปรียบเทียบดูนะคะ แล้วก็ผู้แปลก็แปลได้ได้ดีมากทีเดียวนะคะ ตรงนี้เข้าใจได้ง่ายนะคะ ในขณะเดียวกันอย่างอย่างที่ดิฉันบอกค่ะ ก็ พยายามฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ เนื้อหาตรงไหนแบบเฮ้ยมันใช่เลยมันโดนอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาเขียนเป็น short note ตามที่ทำ bullet journal ไว้เนาะ แล้วก็ผ่านมาคิวไม่ใช่คิวแรกสิ ครึ่งปีแรกผ่านมาแล้วทุกคนเป็นยังไงบ้างเนาะก็ลองอัปเดตกันนะคะ เพราะว่าเอ่อ target ของเรานะคะ นักจัดซื้อหรือว่า หลายๆท่านที่ทำงานประจำหรือว่าในชีวิตตั้ง target อะไรไว้เนี่ย ครึ่งปีเราผ่านมาแล้วลอง track ตัวเองด้วยเนาะะพูดไปเรื่อยเปื่อยไปแล้ว วันนี้นะคะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เริ่มกันที่เนื้อหาเลยนะคะเอ่อ pivot นะเรียกว่า pivot เนาะในความหมายก็คือเขาจะมีเหมือนเป็นตัว V เนาะตัว V เนาะ อืม pivot ในที่นี้หมายความว่าการที่เรา ในชีวิตของเราเนี่ยเปรียบได้กับทุกๆวันนี้นะคะ อะไรหลายๆอย่างในปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็ว มากนะคะ ต่างจากแต่ก่อนนะคะ ที่มันจะไม่ได้แบบว่า exponential เอ่อมันไม่ได้เปลี่ยนเร็วมากขนาดนี้นะคะ ฉะนั้นการที่เราตั้งรับ กับทุกสิ่งทุกอย่างวันวันก่อนพูดไปถึงเรื่อง resilience แล้วเนาะแต่วันนี้จะพูดถึงว่าวิธีการเราจะตั้งรับกับมันยังไงนะคะเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์นะว่าเหตุอะไรที่มันเกิดขึ้นเราจะได้เตรียมพร้อมแล้วก็รับมือกับมันได้นะคะ หนังสือเล่มนี้จะไม่ได้พูดถึงว่าจะต้องให้คุณเปลี่ยน ชีวิตตัวเองไปลาออกหรือว่าอะไรเลยนะแต่ว่าเราค่อยเป็นค่อยไปนะคะ Pivot ในที่นี้นะคะสำหรับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็คือคุณเจนนี่เบรกนะคะเขาเป็น ฝ่าย เอช อาร์ นะคะทำงานพัฒนาองค์กรของ Google มาก่อนนะคะ Google เรารู้อยู่แล้วเนาะว่า เป็นบริษัทที่หลายๆคนอยากจะไปทำงานมากรวมรวมถึงตัวดิฉันด้วยอยากจะไปทำนะคะเพราะว่าการ ให้ความสำคัญกับพนักงานแล้วก็การพัฒนาองค์กรนะคะเขาทำได้ดีมากนะคะแล้วก็เขาเติบโตได้อย่างดีมากเนาะหลายๆคนไม่มีใครไม่รู้จัก Google ถูกไหมคะ อ่าแล้วทางคุณเจนนี่เบรกนะคะเขาก็เดี๋ยวขออ่าน quote นิดนึงนะอันนี้อันนี้ชอบมากนะเขาบอกบอกว่า ถึงฉันจะชอบช่วงเวลาในการทำงานที่ Google นะคะเพราะเปรียบได้กับการเรียนหลักสูตร เอ็ม บี เอ ห้า ปีที่ดีที่สุดเท่าที่ดิฉันจะมีได้แต่ที่สุดแล้วฉันรู้สึกว่าตัวเองยังสร้างประโยชน์ได้มากกว่านี้ถ้าไปในทิศทางอื่น แล้วก็ เขาคำนวณออกเป็นตัวเลขดังนี้ฉันช่วยเหลือพนักงาน Google ได้ สามหมื่นห้าพัน คนผ่านโปรแกรมพัฒนาอาชีพภายในองค์กรหรือฉันจะลาออกมาช่วยเหลือผู้คนจำนวนเยอะกว่านั้นนะซึ่งเขาก็ทำตามสิ่งที่เขาตั้งใจก็คือแทนที่เขาจะช่วยคนในองค์กร เขาสามารถ contribute หรือว่าทำอะไรให้เกิด เอ่อ impact กับโลกนี้ได้มากกว่านี้เขาก็เลยออกมาแล้วก็ นั่นแหละค่ะนี่คือการที่เขาเขียนหนังสือเล่มนี้ด้วยเหมือนกันเนาะเขาให้ความรู้กับเราซึ่งมันได้มากกว่าการที่เขาอยู่ Google นะคะอันนี้ก็เลยอยากจะ ลิงก์ถึงพวกเราไทยอินถึงพวกเรานิดนึงเนาะว่าบางทีเราอาจจะต้อง ลองนึกถึง ตัวเราเองนะคะการสร้างคุณค่าให้กับโลกนี้อีกแล้ว นะคะ เรา ลองมองดูแล้วกันเนาะเพราะว่าจุดมุ่งหมายแล้วก็เป้าหมายของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็ลองคิดดูแล้วกันว่าเกิดมาโลกนี้ทั้งทีเนาะเราทำอะไรให้กับโลก บ้างนะคะโอเคข้างหน้าหนังสือจะเขียนว่า the only move that matter is your next move ก็คือก้าวที่สำคัญเนี่ยในชีวิตของคุณเนี่ยคือก้าวต่อไปฉะนั้นเราต้อง มองไปข้างหน้าเหมือนกันนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เนาะเรารู้ว่าเทคโนโลยีต่างๆมากมายเนี่ยที่ มาทำให้เราเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแล้วยิ่งไอตัวเจ้าโควิดเนี่ยมันทำให้เราเปลี่ยนวิถีการทำงานบางคนต้อง work from home บางคนก็ตกงานมันมีอะไร impact กับเรามากมายนอกจากเทคโนโลยีแล้วนะคะฉะนั้นเราต้องรู้จักปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือการ Pivot นะคะ ซึ่ง Pivot ตรงนี้สั้นๆเลยจะมีทั้งหมด สี่ หลักการนะคะ ก็คือ หนึ่ง ก็คือตั้งหลักนะคะนะคะ แล้วก็ สอง ก็คือค้นหานะคะ แล้วก็ สาม ก็คือนำร่อง แล้วก็ สี่ ก็คือออกตัว แล้วก็เขาจะแถมท้ายข้อที่ ห้า ก็คือว่า เอ่อเป็นผู้นำด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเป็นผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงนะคะ บทแรกเลยบทนำนะคะ ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนทิศทางนะคะ ในรูปแบบใหม่นะคะ เขาจะมีโค้ดเขียนไว้ว่าของโฮเซ่ซาลามาโกนะคะว่าความวุ่นวายคือความเป็นระเบียบที่รอการถอดรหัส หมายความว่ายังไง ทุกวันนี้ชีวิตของเรานะคะ มันวุ่นวายใช่ไหมคะ เอาเราอยากให้เรา รู้เอาไว้นะคะว่า สิ่งที่มันวุ่นวาย ความวุ่นวายเหล่านี้ค่ะ ก็คือ chaos เนาะที่เขาใช้เป็นภาษาอังกฤษ มันเกิดขึ้นเนี่ย มันรอให้เราไปจัดการ ให้มันเป็นระเบียบ ก็คือทุกอย่างเนี่ยมันสามารถจัดการแล้วก็คลี่คลายไปได้ โอ้ เนาะ ชอบมากคำคำโค้ดนี้นะคะ โอเค บทนำตรงนี้นะคะ เขาก็จะพูดถึงหลายๆคนนะคะที่สร้างการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็สามารถมีชีวิต คือ มีชีวิตที่ต้องการได้นะคะ ทีนี้มาพูดเรื่องการเปลี่ยนแปลงหรือการเปลี่ยนทิศทางนะคะ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะว่ามันมีทุกวัน มีเข้ามาหาเราทุกวัน เราต้องเตรียมพร้อมใช่ไหมคะ ทีนี้จะดีกว่าไหมถ้าเราเตรียมพร้อมนะคะ ดีกว่าการที่จะต้องให้ ถูกบังคับให้เราเปลี่ยนแปลง เราเปลี่ยนแปลงซะเองดีกว่าไหมนะคะ เรารู้อยู่แล้วแหละว่าทุกๆคนแหละไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง หลายๆคนไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง แต่ว่ามันจะดีกว่านะ สมมุติว่าถ้าบริษัทวันไหนวันใดวันหนึ่งเขาจะจ้างเราออก หรือว่ามันเกิดวิกฤตอะไรอย่างเงี้ย ในฐานะที่เราเป็นลูกจ้างเนี่ยค่ะ ถ้าเราเตรียมพร้อมแล้วเรา ยกมือออกก่อนเงี้ย มันจะดีกว่าไหมที่เราจะถูกฟอร์สให้ ออกมานะคะ นั่นคือ วิธีการของ Pivot นะคะ ว่าเราเตรียมพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง เขาเปรียบเทียบ Pivot เป็นอย่างนี้เนาะ มันมีการตั้งหลักก่อนใช่ไหมคะ ตั้งหลัก ตั้งหลักในที่นี้ เหมือนกีฬาเบสบาสเกตบอลอ่ะกีฬาบาสเกตบอลนะคะ ซึ่ง ผู้เล่นนะคะ ก่อนที่เราจะชูตลูกบาสลงห่วงได้นะคะ เราจะต้องตั้งหลัก ถูกไหมคะ ขาข้างหนึ่งเราต้องตั้งหลักก่อนนะคะ แล้วก็ในขณะที่อีกขาข้างหนึ่งเนี่ย เราต้องเอ่อ move ไปมาเพื่อดูว่าเราจะ ส่งบอลส่งส่งบาสลูกบาสให้กับผู้เล่นเพื่อจะทำแต้มถูกไหมคะ ฉะนั้นถ้าเรามีหลักที่มั่นคง การที่เราหมุนตัวไปนะคะ เพื่อจะหาจังหวะที่จะโยนลูกอะค่ะ ตรงนี้ก็จะเปรียบเหมือนการตั้งหลักถูกไหมคะ ในส่วนที่สองก็คือการค้นหา นั่นคือขาข้างหนึ่งเราก็จะ move ไปมาเพื่อจะหา จังหวะที่จะ วางขาข้างหนึ่งนะคะ ในขณะที่เราเตรียมส่งบอล ตรงนี้ก็จะเป็นการนำร่อง การส่งบอล ถ้าไม่เกิดการส่งบอลจะไม่เกิด การทำให้เกิดโอกาสการนับแต้มถูกไหมคะ นั่นคือการนำร่องนะคะ อันสุดท้ายก็คือการออกตัวก็คือการส่งบอลและชูตลูกนะคะ เขาเปรียบเหมือนเป็นการกีฬา เล่นบาสเกตบอลนะคะ ก็คล้ายๆกับชีวิตคนเราจะได้จำง่ายๆเนาะว่ามันเป็นลักษณะนี้นะคะอ่าเรามาเริ่มก่อนที่การตั้งหลักนะคะ การตั้งหลักตรงนี้เราก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนเลยนะคะว่าจุดแข็ง เรามีอะไรนะคะ บางคนก็จะบอกว่าเรามัวแต่ไป ทำ จุดแข็งเราไปปิดจุดอ่อนแล้วด้วยไหมอะไรแบบเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยคนเรานะคะ ควรที่จะส่งเสริมจุดแข็งของตัวเองนะคะ ดีกว่าไปเสียเวลา นั่งปิดจุดอ่อนของตัวเองนะคะ แล้วก็มันจะมีบทเทสนะคะของ Strength Strength Finder นะคะ ก็คือการค้นเขาเรียกอะไรเจาะจุดแข็งนะคะ ตรงนี้ลองลองไปทำดูเราก็จะรู้นะคะว่า ทั้งหมดเนี่ย ของทางคุณทอมแรสนะคะ ในนี้ก็แนะนำด้วยเหมือนกันนะคะว่าลองไปทำดู มันจะเป็นเหมือนเป็นจุด แข็งให้เราทดสอบว่าห้าจุดแข็งหลักเรามีอะไรนะคะ ที่ฉันก็ลองไปทำดูมาด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เฮ้ยเราก็แปลกใจนะว่าเฮ้ยเอออีสิ่งนี้เนาะที่เราชอบทำเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ตัวนะคะว่าเราทำได้ดีนะคะ ฉะนั้นอย่างที่เขาที่เขา ทำบทสำรวจนะคะว่าพนักงานที่ทำงานในองค์กรนะคะถ้าเขาทำอะไรที่มันเป็นจุดแข็งจุดแข็งของตัวเองนะคะการทำงานกับเขากับกับองค์กรเนี่ยค่ะเขาจะมีความสุขมากกว่าคนที่ทำอะไรที่มันไม่ได้ตรงกับจุดแข็งของตัวเองนะคะ ทีนี้พูดถึงการตั้งหลักมีการค้นหาจุดแข็งใช่ไหมคะเราต้องรู้ด้วยว่าค่านิยมของเราเป็นยังไงนะคะความสนใจเราเป็นยังไงนะคะมันต้องไปด้วยกันเราต้องรู้ว่าเราต้องการอะไรใช่ไหมคะบางคนชอบที่จะทำงานเพื่อสังคมบางคนเพื่อต้องการที่จะอยู่อย่างสันโดษมันมันแล้วแต่ โจทย์ของแต่ละคนนะคะว่าค่านิยมหรือว่าจุดมุ่งหมายในชีวิตจริงๆเราเป็นอะไรนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำอีสองส่วนนี้มาประกอบกันแล้วก็เป็นวิสัยทัศน์นะคะให้เรารู้ว่า เรารู้แล้วแหละว่าเราอยู่ตรงนี้เราตั้งหลักของเราก่อนมีฐานที่มั่นของเราเหมือนเราทำงานประจำอยู่ตอนนี้เราก็ทำของเราไปทำให้เต็มที่นะคะเป็นหลักของเราก่อนนะคะแล้วมันจะพูดถึงในส่วนที่สองส่วนที่สองก็คือการค้นหานะคะการค้นหาหมายความว่าอ่าเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าจุดแข็งเราคืออะไรอ่ามันก็ต้องเราเราก็ไม่ได้เก่งทุกอย่างปะสมมุติเราชอบที่จะเรียนรู้ใช่ไหมคะอ่าเรียนรู้แล้วมันส่งเสริมไงเราอยากจะเป็นเอ่อ นักยูทูบเบอร์สมมสมมุตินะคะยกตัวอย่างเนาะทีนี้มีอะไรที่เราควรจะต้องเรียนรู้เพิ่มอ่ามันก็เป็นส่วนในส่วนที่ค้นหาก่อนอ้าวเราจะต้องไปเรียนการทำคลิปไหมเราจะต้องไปเรียนเพิ่มในการทำ YouTube Page ทำ เอส อี โอ อะไรแบบนี้ไหมเพื่อให้มีคนมาวิว ช่องของเรา หรือว่าสร้างเพจการยิง ad Facebook อะไรประมาณนี้ การประชาสัมพันธ์การเขียนบทความหรือว่าการถ่ายภาพอะไรแบบนี้ คือมัน เป็นการค้นหาแล้ว เรารู้แล้วว่าเรามีจุดแข็งอะไรถูกไหมคะ แล้วก็เติม gap ตรงนั้นว่าควรจะเป็นยังไงต่อเพื่อจะได้ส่งเสริมจุดแข็งเราให้มันดีๆยิ่งขึ้นไปนะคะ อย่างที่เขาวาดรูปเนาะ มันจะคล้ายๆกันเหมือน Plan Do Check Act เลยว่า Principle ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน คือเป็นวงกลม Plan Do Check Act แล้วก็วนขึ้นไปนะคะ ก็คือมีมีการ เริ่มทำแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นขึ้นไปนะคะ ไม่ใช่ตกลงตกลงนะคะ อย่างนี้ไม่ใช่เนาะ นั่นก็คือส่วนในการค้นหานะคะ ต่อไปส่วนที่สามก็คือการนำร่องนะคะ การนำร่องตรงนี้ก็คือว่า หลังจากเราเ, เริ่มเรียนรู้อะไรเพื่อจะ ปิด ปิดแกลบของเราแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะเริ่มแล้วเริ่มเทสนะ เราลองอาจจะลองดูสมมุติว่าถ้าจะทำการตลาดออนไลน์อย่างนี้ใช่ไหมคะ เรา ก็เริ่มยิง ad ใช่ไหมคะ มัน work ไม่ work ยังไงก็ลองผิดลองถูกไปก่อนนะคะ แต่ว่าเราเริ่มลองผิดลองถูกไม่ใช่แบบว่าทุ่มสุดตัวอะไรแบบนี้ แต่ว่าค่อยๆทำนะคะ สมมติว่าทำงานประจำของเราอยู่ใช่ไหมคะ งานเสริมของเราเสาร์อาทิตย์อ่ะลองมาทำดู ว่า มันมีอะไรที่ทางไหน เหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ต้องลองลองดูก่อนนะคะ ว่ามัน work ไหม อย่างอย่างเปรียบกับการ ส่งลูกนะคะ เราต้องลองส่งลูกบาสเกตบอลดูว่าส่งให้ทางนี้ทางนี้แล้วมันจะ work ไหมอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ส่งเราอยู่เฉยๆ มันก็จะไม่ได้ทำแต้มถูกไหมคะ ฉะนั้นต้องมี action ต้องเริ่มเริ่มนำร่องก่อนนะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือการออกตัว การออกตัวตรงเนี้ย อย่างสมมติว่า เรานำร่องไปแล้วใช่ไหมคะ เฮ้ยมัน work ว่ะ สมมุตินะ ยกตัวอย่าง เเรามาทำธุรกิจขายของออนไลน์ของเราเองเนี่ย หลังจากเราทำงานประจำแล้วเนี่ย แล้วเราก็แบ่งเวลาเสาร์อาทิตย์เราเนี่ยมาลองขายของ หรือว่ามีกิจกรรมอื่นๆที่มันสามารถตอบโจทย์ชีวิตเรา เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ อย่างที่เรารู้เนาะ เราตั้งธงก่อน เฮ้ยมันตอบโจทย์ยังไงฉันไม่ได้อยากจะได้รวยอะไรแบบนี้ ฉันอยากจะมินิมอลชีวิต อยากจะมีไลฟ์สไตล์อยู่บ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว อ่านหนังสือฟังเพลง แต่ว่า อยู่อย่างพอประมาณอะไรแบบเนี้ย มันก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนาะ พอเราเริ่มนำร่องได้ระดับหนึ่งแล้วแล้วเนี่ย เราเลี้ยงตัวเองได้ สมมตินะ อยากจะมาขายต้นไม้ อยากจะมา ขายของออนไลน์เสื้อผ้าอะไร อะไรก็แล้วแต่เนาะ มาสอนหนังสืออะไรแบบนี้ คือมันสามารถเลี้ยงตัวเองได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เรา ก็พร้อมที่จะเริ่มออกตัว ออกตัวในที่นี้ก็คือ อ้าว เร่งเลย เร่ง speed ได้แล้วนะ หลังจากว่า เฮ้ย มัน work แล้วแหละ ไอ้ยิง ad แบบนี้มัน work แล้ว อ่ะ ฉันไปต่อได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราเริ่มออกตัวนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่ามัน work นะคะ แล้วมันสามารถเลี้ยงชีวิตเราได้เนี่ยค่ะ เราก็เตรียมพร้อมที่จะ move นะคะ ก็คือ pivot ตัวเองนะคะ เปลี่ยนตัวเองไปเป็นอีกตัวคนหนึ่งนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราถูกกำหนดโดยสังคมแล้วก็ค่านิยมนะคะว่าให้มีขีดจำกัดถ้าเราเรียนจบมาสาขานี้ เราจะต้องทำอีอาชีพเนี้ยไปตลอดชีพ เรา ลืมคิดไปนะคะโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากเราไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องเป็นอีสิ่งเดิมๆที่เราเป็นอยู่นะคะฉะนั้นลองค้นหาตัวเองนะคะอยากจะเน้นย้ำกับเพื่อนๆหลายๆ อี พี ที่ฉันจะพูดนะคะว่าเรามีชีวิตเดียวการที่เราทำ ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างของเรานะคะ แล้วใช้ชีวิตให้มีความหมายเรารู้ว่าเราต้องการอะไรในชีวิตนะคะแล้วอย่าไป waste waste time อย่าไปเสียเวลากับมันอะไรที่มันไม่ใช่ค่ะเราใช้เวลาให้คุ้มค่าแล้วเราก็เติมเต็มชีวิตของเราอย่างมีคุณค่าแล้วเราก็รู้ว่าเราอยากเป็นอะไรอย่างดิฉันใช้ ชื่อยอดมนุษย์นักจัดซื้อเนี่ยอันเนี้ยคือดิฉันทำงานจัดซื้อมาเป็นเวลานานมากนะคะแล้วก็คิดว่าการที่ เรา ทำงานให้กับองค์กรเนี่ยมันมีประโยชน์แค่องค์กร ถ้าเราเอาความรู้ของเราเนี่ยค่ะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆอันนี้คือคือนี่คือสิ่งที่ฉันมองนะคะแล้วก็คิดว่าเราสร้าง Impact ได้มากกว่านี้นะคะ ก็ อ่านั่นก็คือที่มาว่าทำไมถึงมาทำอีช่อง YouTube นี้นะคะเพื่อจะแบ่งปันความรู้แล้วก็ Impact กับคนได้มากกว่าที่มีอยู่ในองค์กรนะคะเพราะว่าจริงๆในแผนกมีอยู่กันสักประมาณ ห้าหกคนอะไรประมาณนี้แต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถ Impact กับคนได้มากกว่า เป็นร้อยหรือว่าเป็นพันเป็นหมื่นอะไรแบบนี้คนในประเทศอะไรแบบนี้มันก็น่าจะดีกว่าใช่ไหมคะเพราะเราเกิดมาทั้งทีอย่างที่ฉันเน้นย้ำหลายๆทีอะค่ะว่า สร้าง Impact หรือว่าทำประโยชน์ให้กับโลกของเรานะคะแล้วก็เราจะได้อยู่ในประเทศหรือว่าอยู่ในโลกที่มันดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะเพื่อลูกเพื่อหลานของเรานะคะโอเคเรื่อยเปื่อยอีกแล้วนะคะโอเคหลังจากที่เรา ออกตัวแล้วนะคะอ้าวเราก็ move ออกมาได้แล้วนะคะตรงนี้อย่างอย่างดิฉันก็ พยายาม parallel กันอยู่นะงานเราก็ไม่ให้เสียนะคะในขณะเดียวกันเราก็มองหาอย่างอื่นที่เราชอบด้วยนะคะอย่างในหนังสือนะลองไปอ่านมันมีวิธีการเยอะแยะนะคะที่เราจะค้นหานะคะเราลองดูก็ได้ตอนเด็กๆว่าเราชอบทำอะไรอย่างดิฉันเนี่ย เรา อย่างดิฉันเนี่ย ตอนเด็กชอบวาดรูป แล้วก็ลืมมันไปเลยอ้าวจนหนังสือเล่มนี้บอกว่าเอาลองมาดูซิว่าช่วงอายุแต่ละช่วงเนี่ยอยู่ชอบทำอะไรเราจะค้นพบก็ได้ว่า จริงๆแล้วเราเราชอบอะไรจริงๆนะคะแล้วก็ จากหน้าที่การงานหรือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำให้เราเปลี่ยนไป หรือว่าเราหลงลืมอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะจะได้กลับมาคิดทบทวนนะคะนั่นก็คือเอ่อทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนาะของหนังสือเล่มนี้คร่าวๆนะคะมาบรีฟให้เพื่อนๆฟังก็ขอทวนนะคะก่อนที่เราจะจากกันไปเนาะในหนังสือเล่มนี้อยากให้เพื่อนๆลองมาอ่านลึกๆเนาะแต่ว่าคร่าวๆก็คือ หลักการมีอยู่ สี่อย่างนะคะ แล้วก็บวกอีกหนึ่งก็คือห้านะ อย่างแรกนะคะก็คือการตั้งหลักก่อนนะคะ เอาขายึดข้างหนึ่งไว้ก่อนเนาะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็คือ อันที่สองก็คือค้นหาก่อนนะคะ ตั้งหลักแล้วก็ค้นหานะคะ ค้นหาเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มนำร่อง นำร่องเสร็จเรารู้แล้วว่ามัน work เฮ้ยมัน work ว่ะ ไปต่อนะคะ ก็คือออกตัวนะคะ แล้วเราก็พร้อมที่จะ transform ไปเป็นอีกคนหนึ่ง เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เราเตรียมพร้อมนะคะ เนาะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราสามารถสร้าง Impact ให้กับโลกนี้หรือว่าให้สังคมของเราเนี่ยค่ะ มันก็จะดีมากเนาะในการสร้างผลกระทบให้ที่ดีๆ ให้กับสังคมเพื่อให้สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยมันมันมันอยู่ด้วยด้วยดีนะคะ สำหรับวันนี้ก็ เนื้อหาก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับดอกไม้สวยๆจาก มิสไฮเดรนเยียนะคะที่ชอบก็ชอบไฮเดรนเยียด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เสื้อสวยๆจาก เทย่าดีไซน์นะคะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ